ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางพลี รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 การเรียนรู้ตลอดชีวิต การศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมดังนี้ 1. การส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชนประกอบด้วย 1.1 ผู้เข้าใช้บริการภายในห้องสมุด 1.2 กิจกรรมหนังสือบริจาคจากบรรณสัญจร 1.3 จัดบอร์ดความรู้ 1.4 ใบความรู้กระดาษแผ่นเดียวกระดาษอิเล็กทรอนิกส์ 1.5 กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ 1.6 กิจกรรมวันรักการอ่าน โดยมีกิจกรรมทั้งหมด 5 กิจกรรม กิจกรรมตอบคำถามหัวข้อวันรักการอ่าน กิจกรรมชมนิทรรศการ กิจกรรมทำที่คั่นหนังสือหัวข้อเจ้าฟ้านักอ่านเจ้าหญิงนักเขียน กิจกรรมทำดอกไม้จากลวดกำมะหยี่ และกิจกรรมระบายสีกระเป๋าผ้าหัวข้อหนังสือเล่มโปรด 1.7 กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ 1.8 กิจกรรมระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ 1.9 กิจกรรมระบายสี และ 1.10 กิจกรรมแนะนำหนังสือน่าอ่านประจำเดือนเมษายน 2. ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน 3. ส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่ 4. ส่งเสริมการอ่านอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน 5. ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด และ 7. ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดสกรระดับตำบล การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การส่งเสริมการรู้หนังสือ สกรระดับอำเภอบางพลีดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้ไม่รู้หนังสือ โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนตามความเหมาะสม เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้สามารถอ่านออกเขียนได้ ตามหลักสูตรที่กำหนดณสกรระดับอำเภอบางพลี การรับสมัครนักศึกษา ในเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 สกรระดับอำเภอบางพลีได้ดำเนินการติดป้ายประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ และลงทะเบียนเรียนนักศึกษาเก่า พร้อมทั้งรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยมีการรับสมัครด้วยตนเองในระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณสกรระดับอำเภอบางพลี กิจการพิเศษและภารกิจอื่นๆ วันที่ 31 มีนาคม ถึง 1 เมษายน 2568 เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านทักษะการพูด และการเป็นพิธีกร เพื่อให้ครูและบุคลากรมีความรู้ทักษะด้านพิธีกรสามารถพูด และทำหน้าที่พิธีกรในงานต่างๆ ได้อย่างถูกต้องณโรงแรมริมน้ำตำบลบางครุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 1 เมษายน 2568 เข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ เฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 1 เมษายน 2568 นำนักศึกษาเข้าร่วมบริจาคโลหิตในกิจกรรมวันคล้ายสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ 133 ปี ณ สกรระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการ วันที่ 2 เมษายน 2568 สกรระดับอำเภอบางพลีดำเนินการจัดกิจกรรมวันรักการอ่านณห้องสมุดประชาชนอำเภอบางพลี วันที่ 2 เมษายน 2568 ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกรระดับอำเภอบางพลีเข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 3/2568 ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 3 เมษายน 2568 เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ วัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 3-4 เมษายน 2568 เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำข้อมูลสารสนเทศการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2568 เพื่อจัดทำข้อมูล GPA PR ภาคเรียนที่ 2/2567 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 4 เมษายน 2568 เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน ณ วัดบางพลีใหญ่ในอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 6 เมษายน 2568 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ ที่ว่าการอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 9 เมษายน 2568 เข้าร่วมประชุมประสานแผนผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาครั้งที่ 4/2568 ประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 และเข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และการเสริมสร้างวินัยทางการเงิน และร่วมกิจกรรมรดน้ำขอพรจากคณะผู้บริหารเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2568 ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 9 เมษายน 2568 เข้าร่วมโครงการเครือข่ายร่วมมือทางวิชาการพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU เรื่องโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขของวิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการ วันที่ 22 เมษายน 2568 เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้จากผลิตภัณฑ์ชุมชนกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ บริเวณหน้าศูนย์การเรียนรู้วังจันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการ วันที่ 22 เมษายน 2568 ผู้อำนวยการสถานศึกษาเข้าร่วมประชุมปฏิบัติการวิเคราะห์และจัดทำรายละเอียดกรอบเนื้อหาการเรียนรู้ ณ โรงแรมไมด้าดอนเมืองแอร์พอร์ต เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร วันที่ 28-30 เมษายน 2568 ผู้อำนวยการสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ และสร้างความรู้ความเข้าใจสาระสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ณ โรงแรมบลูฮิปโป ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ